สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาคุณย้อน feel มาในยุค แปดสิบ กับรถรุ่นนี้ค่ะ อาร์ สิบสอง ไนน์ ที สีใหม่ ชื่อสีว่า San Remo Green Metallic นะ รถรุ่นนี้มาด้วยสีเขียวแปลกตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทำให้มีความ character พิเศษ เมื่อเวลาขี่บนท้องถนน เครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า ความสูงจากพื้นถึงเบาะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ทำให้เป็นมิตรกับผู้ขับขี่มากขึ้น รูปทรงของถังน้ำมันที่กระชับมากขึ้น ทำให้เวลานั่งขี่มีความรู้สึกสะดวกสบาย โคมไฟหน้าที่ตกแต่งด้วยสี Black Chrome ทำให้ดูดุดัน รถรุ่นนี้มาพร้อมด้วยกัน สาม โหมด Rain Road และ Dynamic พร้อมทั้งยังมาพร้อมกับออปชัน Cruise Control และ Heated Grip ราคาคันนี้เร้าใจมากเพราะว่าประกอบไทยค่ะ อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้น สนใจติดต่อ BKK Motorcycle พระราม สาม มีจำนวนจำกัดขอบคุณค่ะ